เหมือนจะเป็นเทรนขาลง แต่มันก็บีบตัว แต่มันก็เทรนไม่แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอกาสที่น้องเขาเนี่ยนะคะ จะเบรกขึ้นเนี่ยสูงนะ สูงนะ บอกเลยนะคะ โอกาสที่จะเบรกขึ้นเนี่ยมีอยู่ที่ 92% จ้า เอางั้นพี่ก็รอเล่นแค่อันนี้ดิรวย ก็จริงพี่ หนูเล่นด้วย <laughs> โอเคไหม เออ เหตุผลเพราะอะไรรู้ปะกลับมาที่เหตุผลเดิม ตลาดส่วนใหญ่มันเป็นเทรนขาขึ้น ฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันเป็นเทรนขาลงแบบที่แทบไม่มีแรงจะลงแล้ว โอกาสที่มันจะขึ้นต่อไปตามเทรนเดิมเทรนใหญ่ มันย่อมมีมากกว่า แล้วเขาอะไปทำงานวิจัยใน 700 stock market นึกออกใช่ไหมคะ แน่นอนว่าใน 700 stock market เนี้ย มันจะต้องมีหุ้นที่เป็นเทรนขาขึ้นอะมากกว่าอยู่แล้ว get ปะมันจึงทำให้การที่มันแบบเบรกขึ้นน่ะด้วย declining wedge เนี่ย มีโอกาสถึง 92% นะคะ โอเคนะ เคลียร์ไหมนะคะ พี่กุ้งบอกว่ายกไม่ไหวล่วงเลยไปเลยไม่รอ SL บ่าย <laughs> แล้วเราก็เออไปเลย เออ เราเออได้ แต่อย่าเออบ่อย โอเคไหม เออสักแบบ รอบก็ได้ 2 รอบก็ได้ 3 รอบก็ยังได้ แต่รอบที่ 4 ก็น่าจะควรถามตัวเองแล้วนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ โอเคปะนะคะอ่ะประมาณนี้ อันนี้คือข้อความสำคัญนะคะของเรื่อง wedge นั่นเองนะคะ มีอีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่เขาบอกว่าในการสังเกต wedge จะรู้ได้ไงว่านี่คือ wedge หรือนี่คือไม่ใช่ wedge หรือว่ามันแค่เป็นเทรนด์หรือแค่อะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ จุดสังเกตที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะคะ แล้วอันนี้ออกสอบด้วยใครจะสอบ CMT level 1 นะ ฉันบอกเลยนะคะว่าออกสอบ อุ๊ย ฉันจะโดน CMT เล่นไหมเนี่ย ออกสอบปีฉัน ปีเธอ ฉันไม่รู้ว่าจะออกไหม โอเคไหมคะ <laughs> วิธีการสังเกต wedge นะคะ เขาบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยนะคะ จะต้องมีจุดที่สัมผัส trend line ที่มันเหมือนบีบๆอะอย่างน้อย 5 จุด อันนี้คือ key สำคัญนะ 5 จุดถึงจะมองเป็น wedge ถ้ามีแค่ 3 ถ้ามีแค่ 4 เราบอกว่านี่ wedge แน่เลย อันนี้ยังไม่ใช่ โอเคไหมคะอ่ะประมาณนี้นะคะ อีกหนึ่ง key point สำคัญของคนที่จะหา wedge นะคะ คืออย่างน้อย 5 โอเคไหมคะอ่ะนะอ่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับ wedge นะคะ ใครเคลียร์แล้วพิมพ์ W มาค่ะ พิมพ์ W มา <laughs> พิมพ์ W มาจ้า เก่งมาก ใครอยู่ถึงตรงนี้เก่งมาก ยังไหวไหมเนี่ย ยังไหวไหมคะ เอาอีกสักกี่อันดี ดิฉันยังมีเหลืออีกเต็มเลย <laughs> พี่รัฐบอกจุดสังเกต wedge ที่สำคัญอย่างน้อยต้องมีจุดสัมผัส trend line 5 จุดใช่ W โอเค โอเค ยังไหวเนาะ ถ้าเกิดว่า W มาน้อยแสดงว่าทุกคนนั้นได้หลับไหลไปแล้วนะคะ อีกสัก เอาเท่าไหร่ดีอะ อีกสักหนึ่งไหม จะได้ไม่เยอะเกิน อีกสักหนึ่งละกัน แล้วเดี๋ยวไอ้ที่เหลือเดี๋ยวมิกจะหา เขาเรียกอะไร หาโอกาสในการมาตั้งหัวข้อไลฟ์ใหม่ เพราะว่ามันมี pattern หนึ่งที่แบบ elliottwave ก็อธิบายไม่ได้ จริงๆ อธิบายได้ด้วย pattern นี้อย่างเดียว จริงๆ นะคะ เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์ครั้งหน้ากันละกันนะคะ เดี๋ยวอีกหนึ่งอันพอแล้วเนาะ จะได้ไม่ดึกเกิน 4 ทุ่มนะคะ <laughs> เวชต้องมี trend line บีบๆ 500 ซีซีจุดเป็นอย่างน้อย อ่ะ เป็นการเขาเรียกว่าอะไร เป็นการจำที่ดีเหมือนกันนะคะ พี่กุ้งนะคะ สุดยอดมากเลยนะ อ่ะ ปึ๊บ เราจบแล้ว wedge นะคะ อันสุดท้ายที่มิกจะพาทุกคนไปเจอเลยละกันนะคะ ก็คือ head and shoulder head and shoulders มาแล้วค่ะนะ ใครเป็นแฟนคลับน้องบ้างนะคะ อ่ะ มีคนคุยกันด้วยนะคะ พี่รัฐ อ๋อ พี่แป้งเขาขอบคุณพี่รัฐนะคะ ขอบคุณค่ะ จะถามแต่ไม่รู้จะตั้งคำถามยังไงตอบมาแล้ว ถูกต้อง เอ้า พี่แป้งไม่เห็นเหรอ เมื่อกี้มีจุดด้วยไอ้นี้ให้นะ highlighter นะคะ ถ้าไม่เห็นไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยกลับมาย้อนดูทบทวนเนาะ อ่ะ เรามาดู head and shoulders กันค่ะ head and shoulders เนี่ย ฉันขอขิงก่อนได้ไหม ที่ฉันเก็บมาอันสุดท้ายเนี่ย เพราะว่าน้องเขาเนี่ยนะคะ ถูกได้แรงเป็นอันดับหนึ่งจ้า อันดับหนึ่งนะคะ โดยคุณโทมัสใน Encyclopedia ไม่แปลกใจใช่ไหมล่ะ ว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงรู้จัก Head and Shoulders ก็น้องเขาได้อันดับหนึ่งอะนะ อันดับหนึ่งเนี่ยใครก็รู้จัก อันดับสองใครหรอ ไม่เห็นมีใครรู้จักเลย อันดับสองก็ double top double bottom ไงที่เราเรียนไปใช่ไหมคะ แต่เห็นไหมคนก็จะรู้จักน้อยลงเยอะนะคะ Head and Shoulders เนี่ยถูก rank มาเป็นอันดับที่1นะคะ ใน Encyclopedia of Chart Patterns นะคะ โดยคุณโทมัส โอเคไหมนะคะอ่ะ พี่นิดบอกว่าชอบชอบค่ะ พี่แก๊กมีการตบมือให้น้องด้วยนะคะ อันดับหนึ่งนะคะอ่ะเรามาดูกันว่า Head and Shoulders คืออะไรนะคะ เผื่อใครยังไม่รู้นะ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเขาเทรด กันแบบใดนะคะ ว่า Head and Shoulders เนี่ยเขาเทรดกันอย่างไรนะคะ ที่เรารู้เนี่ยมันใช่ไหมใช่ไหมคะอ่ะ มาดูก่อน เราก็จะมี head and shoulders top แล้วก็ head and shoulders bottom เหมือนเดิมใช่ไหมคะอ่ะ head and shoulders top กันก่อนแล้วกันนะคะอ่ะ no 1จ้ะนะอ่ะไปค่ะ head and shoulders top นะคะ ก็จะภาพประมาณนี้อ่ะเราต้องมีไหล่ก่อนอ่ะไหล่ซ้ายมีหัวใช่ไหมคะ แล้วก็มีไหล่ขวาแล้วก็ลงอ่ะทีนี้ตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยมีครบคำว่า head and shoulders แล้ว คือเรามีไหล่ซ้ายไหล่ขวา แล้วก็มีหัวดิฉันขอเติมหัวได้ปะเฮ้ยเอานี้ดีกว่าเอาน้องน้องนี้ดีกว่า เออ เอาน้องหัวแบบ in love อะ in love อ้าวแล้วฉันก็ลดขนาดน้องไม่ได้ด้วย โอเค เดี๋ยวเอาน้องนี่ลงมานะคะโดนบัง เราได้หัวนะคะ เธอฉันว่าหน้าตาน้องเหมือนไวรัสเลยอะใครเรียนไบโอบ้างนี่คือหน้าไวรัสชัดๆเลยนะคะ <laughs> อ่ะน้องมีหัวแล้วน้องมีไหล่ซ้ายแล้วน้องมีไหล่ขวา โอเคนะ ทีนี้เวลาจะเข้าเทรดเหมือนเดิมค่ะ วิธีการเข้าเทรดด้วย pattern เรามี 2 แบบก็คือเราจะเข้า stop order หรือเราจะเข้า limit order ถ้าเราจะเข้า stop order เรารอ break out แล้วเราเข้าเลย ถ้าเราจะรอ limit order เรารอราคา pull back กลับมาที่ pattern แล้วเราค่อยเข้าเทรดโอเคไหมคนที่เข้าด้วย stop order นะคะ หรือว่ารอ break out เนี่ย เราแค่รอราคานะคะ break แนวนี้นะคะ ก็คือเหมือน neckline ของ shoulder จริงๆ มันคือจุกุแรใช่ปะ ถ้าเกิดตรงเนี้ยคือไหล่ ตรงนี้จะเป็นอะไรได้นอกจากจุกุแรนะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าราคา break จุกุแรมาเนี่ยนะคะ เราก็ย่อมสามารถเข้า sell ได้ โอเคปะเราสามารถเข้า sell stop ได้เลยนะคะ sell stop ปุ๊บนะคะ ราคาก็มักจะลงต่อแบบนี้ ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราได้เงินอะใช่ไหมเราก็วางออเดอร์แบบนี้นะคะ SL อยู่เหนือ shoulder นะคะ TP อ่ะถ้า1 1ก็แค่นี้เองเนี่ย เห็นไหมปึ๊บอ่ะก็จะประมาณนี้นะ หรือในแบบที่ 2 ถ้าเราไม่ได้เข้าเป็นstop order ใช่ไหมคะ เราจะรอ limit order นั้นนะคะ เราอาจจะต้องไปอาจจะดูใน time frame ที่เล็กกว่าก็ได้หรือยังไงก็ได้ ใครจะไปประยุกต์ adapt ใช้ยังไง ก็ย่อมได้เสมอเลยนะคะ สามารถไปเรียนรู้กันต่อเองได้เนาะเราก็คือรอเขา break out นะคะ ให้ make sure ว่านี่ไม่ใช่ false break พอไม่ใช่ false break เราก็รอน้องเด้งกลับขึ้นมาที่จุกุแรนะคะเด้งกลับมาที่จุกุแรเสร็จ เราก็ค่อย sell โอเคไหม แค่นี้เองนะคะอ่ะพี่แกก็บอกจำแม่นเลยนะคะจำแม่นพออะไร พอจุกุแร ฉันงงนะ สอนมาตั้งนานจำได้ที่จุกุแรนะคะ มีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะสำหรับนะคะHead and Shoulders Top นะมิกบอกเลยว่า จริงๆแล้วอ่ะคือ Head and Shoulders อะถูก pattern แหละมันก็จะมี top กับ bottom ใช่ไหมไอที่ rank no 1เนี่ยนะคะคือ Head and Shoulders Top นะ โอเคปะนะ Head and Shoulders Bottom เนี่ย มันจะ win rate น้อยลงหน่อยเลยถูกตกไปอยู่ที่ rank ประมาณ rank 9เลยนะ ฉะนั้นเนี่ยถึงแม้จะเป็น Head and Shoulders เหมือนกันเนี่ยแต่ก็ไม่สามารถเป็น Head and Shoulders แบบเดียวกันได้ เก็ตปะ น้องต้องเป็นตัว top เท่านั้นน้องถึงจะเป็น no 1ถ้าน้องเป็นตัว bottom เมื่อไหร่น้องเป็น no 9ทันทีโอเคไหมคะอ่ะมาวาด Head and Shoulders no 9กันนะคะอ่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัว bottom เนาะเราก็จะมี shoulders กับหัวใช่ไหมคะมี head แบบนี้กับหัวนะคะแล้วก็อีก shoulders 1นะคะก่อนที่จะ break out แล้วเราจะได้เข้า buy แถวๆนี้ไม่ว่าจะด้วย stop order หรือ limit order ก็ตามนะคะอ่ะน้องคนนี้ค่ะด้วยความที่เขาเป็น no 9ค่ะเขาก็เลยจะขำแหล่จะร้องไห้แหล่นะคะด้วยหัวนี้ <laughs> โอเคไหม อันนี้คือ head and shoulder bottom นะคะ ranking ตกทันทีนะคะตัวที่ no 1จะเป็น head and shoulders top เท่านั้น โอเคนะจุดที่เราจะต้องรอ break out ค่ะจุกุแรค่ะ จุกุแรของน้องทางขวามือนั่นเองนะคะเหมือนเดิมนะแต่เราจะกลับหน้าเทรดเป็นหน้า buy เท่านั้นเองนะคะ อ่ะ จักแร้ <laughs> อ่ะประมาณนี้โอเคไหมคะทีนี้มี trick อะไรสำคัญอีกไหมมิกจาก Head and Shoulders เนี่ยบอกเลยว่ามีนะคะถ้าพี่อยากเพิ่ม win rate ของตัวเองจาก Head and Shoulders เนี่ยนะมิกบอกเลยว่าเราสามารถเพิ่มได้นะคะด้วยการดู shoulders โอเคปะอ่ะ shoulders ของเขานะดูด้วยยังไงอ่ะเดี๋ยวมิกหาใน context ให้นิดนึงนะคะเพื่อความ precise เนาะ อ่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะเราจำได้ไหมว่าในการเพิ่ม win rate ของการ break out เนี่ย ไม่ว่าจะด้วยการพักตัวด้วย triangle หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยสิ่งที่ช่วยเราได้มากเลยคือ volume นะฉะนั้นตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะเราสามารถใช้นะคะ volume นะในการเพิ่ม win rate ได้ นะให้ช่วย volume นะคะดูยังไงก็คือจังหวะที่เราจะเข้าเนี่ยแหละ จังหวะ break out นะคะจังหวะนี้เอาจังหวะ break out นะ จังหวะที่น้องมาเทียบเทียมกับจุกุแร้เราเนี่ยนะคะ จังหวะเนี้ยถ้าเกิด volume ขึ้นเมื่อไหร่นะ volume เข้าเมื่อไหร่คำว่าเข้านี่เข้าทั้งซื้อและเข้าทั้งขายนะ สมมติว่าตรงนี้เรารอ sell ใช่ปะแสดงว่า volume ตรงนี้จะต้องเป็น volume ขายนะที่เข้ามาเยอะอะนึกออกใช่ไหมคะ จะเป็นแท่ง volume ใหญ่ๆ สีแดงๆนะ ถ้า volume เข้าแบบนี้ แล้วเรา follow ตามอะมันก็จะทำให้ win rate เราดีขึ้นด้วย head and shoulders นี้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าเราได้ head and shoulders bottom ใช่ไหม แล้วเราต้องรอ buy นะคะ เราก็ต้องรอแท่ง volume แท่งใหญ่ ๆ เหมือนกัน โอเคปะแต่มันจะเป็น volume ในการซื้อนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นแท่งสีเขียว เผื่อว่าใครแบบไปตั้งใน TradingView ของตัวเอง หรือว่าในชาร์ตของตัวเองต่างๆนะคะ ก็คือขอแค่แท่ง volume ต้องใหญ่อะนะคะ ทั้งสองหน้าเทรดเลย ก็จะสามารถช่วยในการเพิ่ม win rate ของ Head and Shoulders ได้ โอเคนะอ่ะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ No 1ของเรานะถามว่าทำไมน้องเขาถึงเป็น No 1นะคะ เพราะว่าภาพนี้นะซ้ายมือของเราเนี่ยนะคะ โอกาสที่เขาจะ fail อะนะคะอยู่ที่ 3-4% เองทุกคนนะอยู่แค่ 3-4%เองนะคะ ฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เราจะไม่ fail เนี่ยมันอยู่ที่ตั้งเท่าไหร่ละ 96-97%แล้วใช่ไหมคะ ฉะนั้นก็สามารถเอาไปลองดูได้นะคะสำหรับน้อง Head and Shoulders ตัวนี้ โอเคไหมอ่ะประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าใครเคลียร์แล้วนะคะ พิมพ์ H and S มา ในการ confirm ว่าเข้าใจแล้วจ้า รอเบกจุกุแรจ้า H and S นะคะ Head and Shoulders นะคะอ่ะเกือบจะ4 ทุ่มพอดีทุกคนนะคะ แล้วเดี๋ยวมิกจะมีประกาศสำคัญต่อนะ ถ้าเกิดว่าใครแบบว่ามาเอาแค่เนื้อหาไม่ได้อยากฟังประกาศสำคัญก็สามารถไปพักผ่อนได้เลยนะคะ จะได้นอนตรงเวลา4 ทุ่มนะ แต่ใครที่ยังอยากเมาส์มอยกันต่อฟังประกาศสำคัญนะคะ ก็อยู่คุยกันต่อนะจ๊ะพี่แป้งมาแล้ว H and S นะคะ Sell แล้วไม่ fail ใช่ อีกข้อหนึ่งของการที่มันช่วยให้ sell แล้วไม่ fail เพราะว่าเวลาตลาดมันกลัวหรือว่า panic อะค่ะ เวลา bear market มันเข้าสิงอะมันมีโอกาสที่จะทุบแรงเนาะมันไม่ได้ต้องใช้เม็ดเงินเยอะในการทุบราคาลงนะคะ แต่มันต้องใช้เม็ดเงินเยอะในการดันราคาขึ้นนะโอเคนะคะอ่ะเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วนะคะ งั้นเรามาคุยกันดีกว่าใครที่ไม่เคลียร์นะคะ มุกมิกยังอยู่ตรงนี้นะ ระหว่างนี้ตกผลึกนะ ระหว่างที่เราเมาส์มอยกันเนี่ย เราไปนั่งตกผลึกกันเนี่ยนะคะ สามารถแบบเฮ้ยอยู่ดีๆคำถามนี้pop up ขึ้นมา ยังสามารถพิมพ์ถามในไลฟ์ได้นะ ถึงแม้ว่าคุยเรื่องอื่นไปแล้ว โอเคไหมคะอ่ะพิมพ์เข้ามาถามได้นะ ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรนะคะ สิ่งที่มิกอยากจะ ประกาศสำคัญแล้วก็ประชาสัมพันธ์นั่นก็คือนะคะ ดิฉันนะคะมีคอร์สเป็นของตัวเองแล้วค่ะ นี่คือคอร์ส elliottwave on the Go Full Version นะคะสำหรับจริงๆอ่ะจริงๆมิกบอกเลยนะว่า น้องเนี่ยไม่ได้คิดถึงเรื่องการสอนเลย แต่ พี่ๆ Trinity นะคะที่เชิญมุกมิกไปสอน elliottwave on the Go กับ Trinity นะคะเขาบอกว่า เฮ้ยมุกมิก you แบบ ชอบสอนมากแล้ว you ดู happy enjoy แล้ว you สอนดีมากอะไรเงี้ยพี่อยากให้มีเวอร์ชันสำหรับคนที่อยากไปต่อแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยสร้างคอร์สนี้ขึ้นมานะคะเผื่อพี่ๆทุกคนหน้าไลฟ์ตอนนี้จะสนใจด้วยนะคะ ซึ่งมิกเนี่ยก็จะสอน elliottwave ล้วนเลย มิกเป็นคนที่ใช้ elliottwave ล้วนๆนะคะ ในการเทรดทองคำเนาะก็จะมีทั้ง Elliott Fibonacci พวกโมเมนตัมต่างๆนะ มีแท่งเทียนด้วยนะ บางทีเราตกรถใช่ไหมเราใช้สัดส่วนของ Elliott แล้วมันตกรถอะไรเงี้ยนะคะ เราสามารถใช้ความรู้ต่างๆที่เรามีไม่ว่าจะแท่งเทียนหรือแม้แต่ chart pattern ที่เราเรียนวันนี้ก็ตามแต่เนี่ยมา follow แผนได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมี trick ต่างๆด้วยนะคะ ซึ่งที่มิกมาประกาศวันนี้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเรานะคะ จะเริ่มเรียนกันในวันที่ 7 นี้แล้วนะคะ 7 กันยานะคะ ก็คือสัปดาห์หน้าวันเสาร์ของสัปดาห์หน้าแล้วนะคะ ฉะนั้นก็เลยมาประชาสัมพันธ์เผื่อว่าพี่ๆหน้าไลฟ์เนี่ยอยากจะเข้าเรียนด้วยนะคะ ก็จะเรียนตั้งแต่วันที่ 7 นะคะ กันยายน ถ้าใครเรียนเนื้อหาอย่างเดียวเรียนแค่ 7-8 จบปุ๊บ เสร็จได้เนื้อหาครบนะ แต่ถ้าใครอยากได้วางแผนเทรดด้วยนะคะ มิกจะมาวางแผนเทรดให้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ก็คือทุกวันที่ตลาดเปิดนั่นแหละนะคะ ตอน 9 โมงเช้าก็จะได้ war room ไปนะคะ คนที่ซื้อแต่เนื้อหาก็จะได้ classroom ไงได้เนื้อหาใช่ไหมคะ ส่วน war room เนี่ยจะเป็นเหมือนแบบห้องวางกลยุทธ์ในการไปออกรบนะคะกับน้องทองคำใช่ไหมคะ เราก็จะวางแผนเทรดกันทุกจันทร์ถึงศุกร์นะคะ แล้วก็ training room นะก็จะเป็นห้องสำหรับ training นะคะ ในการสำหรับคนที่แบบว่า เออ พี่รู้แล้วว่ามิกสอนแบบนี้ พี่รู้แล้วว่ามิกนับแบบนี้ พี่รู้แล้วว่ามิกวางแผนแบบนี้ แต่พี่จะทำได้แบบมิกได้ยังไง อันเนี้ยนะคะ ก็จะต้องเข้ามาใน training room นะมิกก็จะ train ให้นะคะ ในการแบบ เออ พี่ๆก็จะต้องมีการนับ wave ให้มิกดูนะคะทำการบ้านส่งการบ้านอะไรอย่างเงี้ย น้องก็จะเป็นคนตรวจการบ้านให้เอง โดยมือของดิฉันเอง ด้วยความรู้ของดิฉันเอง โอเคไหมคะ แล้วก็จะเป็นการเรียนสดเนาะตารางนี้คือตารางเวลาและวันที่ที่เรียนสดนะคะ แล้วก็สามารถดูย้อนซ้ำได้นะคะ กลับมาดูย้อนกี่ครั้งก็ได้นะคะ ถ้าไม่เข้าใจยังสามารถถามมิกได้นะคะ ประมาณนี้เนาะส่วนราคานะคะ อย่างที่บอกว่ามิกมีหลาย rate เนาะมิกไม่อยากให้ต้นทุนความสำเร็จของแต่ละคนอ่ะมันจะต้องแพงขนาดนั้น ฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเพิ่งแบบเป็น entry level แล้วก็อยากเรียนแค่เนื้อหานะคะ ก็สามารถเรียนแค่ classroom ได้ ซึ่ง classroom เนี่ยเรียน 2 วันก็คือวันที่ 7 8 กันยานะคะ น้องสอน9โมงเช้าใครไป ใครเกิดถ้าเกิดใครไปเขาเรียกว่าอะไรอะคอนเสิร์ตพี่ปามี่นะคะเออคอนเสิร์ตเขาเนี่ยช่วงเย็นนะคะ คุณพี่สามารถเรียนก่อนแล้วค่อยไปเที่ยวไปตี้ที่คอนเสิร์ตต่อ โอเคปะ นะคะ เรียนแค่เนื้อหาเนี่ย 4,200 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ใครที่รู้สึกว่าพี่อะรู้เลยว่าถ้าเรียนเนื้อหาพี่ไม่รู้ว่าจะไป adapt ใช้ยังไงนะคะ อยากรู้ด้วยว่ามิกอะเอาเนื้อหาที่สอนไป adapt ใช้ยังไงเนี่ย ก็ต้องเข้า war room ด้วยก็คือไปดูด้วยว่ามิกอะเอาเทคนิคอะไปรวมกับการวางแผนเทรดแล้วใช้มันทำเงินยังไง อันเนี้ย เป็นแพ็กเกจที่มิกแนะนำมากๆ ก็คือจะได้ทั้งเนื้อหา และได้ทั้งวางแผนเทรดเต็มเต็ม1เดือนนะคะ ราคา 8,900 ไม่ถึงหมื่นอะทุกคนคิดดู ฉันพูดไปในห้อง Trinity แล้วว่า คอร์สฉันเนี่ยถูกกว่าไปซื้อกล่องจุ่มลาบูบูอีกทุกคนนะคะ แล้วนี่คือเนื้อหานะคะ แล้วก็วางแผนเทรด 8,900 บาทนะคะ ส่วนใครที่อยากได้ training ด้วยมิกบอกเลยว่าราคา training ต้องสูงนิดนึง เพราะอะไร เพราะหนึ่ง การ training เนี่ยมิกต้องใช้ประสบการณ์ส่วนตัวในการ train ให้ทุกคนนะคะ แล้วก็จะต้องลงทุกรายละเอียดว่าทำไมตรงนี้มันถึงพลาดทำไมตรงนี้มันถึงผิดทำไมตรงนี้มันถึงทำแล้วดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย มันจะต้องลงรายละเอียดค่อนข้างเยอะแล้วลงเป็นรายบุคคลเลยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยราคามันจะโดดขึ้นมาหน่อยนะคะ เป็น 39,900 บาท แล้วมิกรับแค่ 20 คน พอมากกว่านั้นน้องจี้ให้ไม่ทัน โอเคไหมคะ ฉะนั้นต้องรีบ CF นะคะ ใครที่จะ CF นะคะ พิมพ์ CF99 มานะคะ CF99 มาได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวทางทีมงานของ Technical Analysis Thailand เนี่ยจะทักไปหาพี่ๆนะคะ แล้วก็ ทุกคนคะโอนบัญชีบริษัทเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นบัญชีส่วนบุคคล แอปแอร์มิจฉาชีพมิจจี้แน่นอน โอเคไหมคะ จะต้องเป็นบัญชีบริษัทของ Technical Analysis Thailand โอเคไหมคะอ่ะไหนขอดูซิใครจะ CF มาบ้างนะคะ วันนี้แอบมาขายหน้าไลฟ์ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนกันสัปดาห์หน้าแล้วอยากให้พี่ๆหน้าไลฟ์ได้ไปเรียนกันด้วยนะคะ พี่ๆที่ไปเจอมิกใน Trinity เนี่ยเขาก็ CF กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้ารอในห้องเรียนแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะอ่ะคุ้มมากนะพี่กุ้งบอกนะคะ CF99 มาเลยค่ะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครแบบ สะดวกนะคะ ก็สามารถทักแชทได้เลย แต่มา CF กันสนุกกว่าเนาะเพราะว่าเรามิกอะเอาแค่รหัสเดียวเพราะอะไรรู้ป่ะพอมิกอะไม่อยากให้เขาเรียกว่าอะไรไม่อยาก expose ว่าแต่ละคนอะลงแพ็กเกจไหนบ้าง เดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันหลังบ้านว่าพี่จะลงแพ็กเกจ Silver เอาแค่ Classroom พี่จะลงแพ็กเกจ Gold เอาเนื้อหากับวางแผนเทรดหรือว่าพี่จะเอา training ด้วยเป็น Platinum อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปคุยกันหลังบ้านเนาะเพื่อเป็นการเขาเรียกว่าอะไรรักษา ความ private ของพี่ๆแต่ละคนว่าพี่ CF อะไรไปนะคะ มาพิมพ์ CF มาได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันวันที่ 7 นี้แล้วเนาะวันที่ 7 กันยานะคะ เราก็จะได้เจอกันใน Classroom ของเราแล้ว โอเคไหม อ่ะพี่กุ้งมาแล้ว1ค่ะอ่ะ CF99 มาแล้ว1นะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะใครอยากเป็น classmate ของพี่กุ้งนะคะอยากมีเพื่อนดีๆน่ารักแบบนี้เห็นป่ะว่าพี่กุ้งอ่ะเขาเรียนไปแล้วเขา enjoy ไปเขาเรียนไปพิมพ์ไปคุยไปเมาส์มอยไปสนุกมีเพื่อนแบบนี้ในคลาสสนุกมากเลยนะคะก็ใครที่สนใจสามารถ CF99 มาได้เลยนะคะอ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วก็ มิกอยากจะบอกว่าอย่างที่มิกบอกอะว่ามิกไม่ได้อยากให้ต้นทุนความสำเร็จของแต่ละคนอะมันจะต้องแพงนึกออกใช่ปะเพราะถ้าเกิดว่ามันแพงอะแล้วคนที่เขาแบบไม่ค่อยมีจริงๆอะแล้วเมื่อไหร่เขาจะสำเร็จได้อะไรเงี้ยนะคะก็ อยากจะบอกว่าสิ่งที่มิกทำในตรงเนี้ยมิกทำให้ สิ่งที่มิกมาแบ่งปันฟรีๆเนี่ยสามารถเลี้ยงตัวเองได้นึกออกใช่ไหมว่าไอรายได้ที่ได้มาจากที่พี่ๆ CF คอร์สซื้อคอร์สเข้ามาเนี่ยค่ะมันก็สามารถ support มิกให้มิกเนี่ยออกมาสอนฟรีได้อย่างทุกวันนี้นึกออกใช่ไหมเอาเนื้อหาดีๆมาแบ่งปันให้พี่ๆทุกคนได้นะคะแล้วก็มันจะเป็นอะไรที่ healthy กว่าเพราะถ้าสุดท้ายแล้วอ่ะมิกทำทุกอย่างไปแล้วมันไม่สามารถเลี้ยงตัวเองได้ใช่ไหมคะแล้ววันหนึ่งมิกเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมิกไม่ได้อะไรเลยแล้วอยู่ดีๆมิกแบบไปทำอะไรบางอย่างที่มันแบบไม่โอเคอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้แบบพี่ๆเสีย ผลประโยชน์หรือว่า มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีอะไรเงี้ยมันก็ไม่สมควรใช่ไหมซึ่งมิกเห็นมาเยอะแล้วนะ ว่าคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ค่อย เหมือนจะไม่เก็บอะไรอะแต่ว่าจริงๆแล้วไปเก็บหลังบ้านซะเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะไปพยายามโน้มน้าวหรือ manipulate ให้เราไปทำอะไรที่จริงๆแล้วมันอันตรายมากแล้วเราไม่ควรทำอะไรเงี้ยฉะนั้นเนี่ยค่าเรียนที่มิกได้มามิกจะถือว่าพี่ๆอ่ะจ้างให้มิกเป็นกลางโอเคปะ มิกจะไม่เชียร์โบรกเกอร์มิกจะไม่เชียร์อะไรใดๆทั้งสิ้นที่มันไม่ใช่ผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นน่ะพอมิกถือว่าพี่ๆจ้างมิกมาให้มิกสอน โอเคปะมิกก็จะสอนแล้วก็ให้ความรู้ให้อย่างได้ดีที่สุดนะคะไม่มีผลประโยชน์อะไรที่นอกเหนือจากนี้เนาะก็ประมาณนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะสนใจก็สามารถพิมพ์ CF99 มาได้เลยนะคะอ่ะตอนนี้ก็มีพี่ๆหลายคนทักมาที่ inbox แล้วเนาะก็ ฝากไว้ประมาณนี้ค่ะถ้าเกิดว่าใครสนใจก็รีบซื้อกันมาเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามิกอะ จะปิดรับ สมัครนะคะ ถ้าเปิดสอนเมื่อไหร่ก็คือวันที่7กันยาสอนปุ๊บนะคะปิดรับสมัครทันทีไม่รับสมัครระหว่างที่คอร์สเริ่มไปแล้วนะคะเหตุผลเพราะว่ามิกไม่อยากให้พี่ๆทุกคนอะรู้สึกว่าไม่ได้เรียนกับมิก get ปะคือการที่เราได้เรียนกันสดๆอะมันรู้สึกจริงๆไงว่าเราได้คุยกับมิกเราได้เรียน ต่อหน้ากันจริงๆอะไรเงี้ยการมานั่งดูวิดีโอย้อนหลังมันเหมือนแบบ มันเข้าไม่ถึงกันอะไรประมาณนี้ค่ะก็ไม่อยากให้ มีความรู้สึกแบบนั้น แล้วก็อยากให้ ทุกคนตามเนื้อหาทัน ไม่เกิดอาการที่แบบโอ๊ยฉัน panic ฉันเรียนตามเพื่อนไม่ทันอะไรเงี้ยไม่เอา ฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเริ่มสอนวันที่ 7 กันยาเมื่อไหร่นะคะ ก็จะปิดรับสมัครทันทีนะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ เป็นวันฤกษ์งามยามดีนะ ที่เกิดว่าใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาเรียนกันได้ โอเคไหมคะอ่ะประมาณนี้นะคะอ่ะ สำหรับวันนี้มีใครมีคำถามอีกไหมจ๊ะ มีไหมมีไหม สำหรับ pattern ที่เราเรียนกันไป เราเรียนกันไปกี่ pattern อะเราเรียน head and shoulder top head and shoulder bottom diamond top ใช่ไหมคะ เรียน symmetric triangle เรียน broadening triangle ascending descending rectangle ใช่ไหม triple top triple bottom อ่ะ double top double bottom 12 pattern วันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนนะคะจะได้ความรู้ไปจุกๆ แล้วก็อย่างที่บอกว่ายังไม่หมด ยังมีอีก pattern 2 pattern ละกันที่อยู่ในใจมิกที่มิกมองว่าเป็นประโยชน์นะคะ ทั้งกับคนที่รู้ wave อยู่แล้วด้วย เพราะว่าเป็นจุดที่บางที wave อธิบายได้ยากพอสมควรนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันแล้วก็เจอกันวันหน้าแล้วกันสำหรับอีก2 pattern นั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากๆที่อยู่ด้วยกันนะคะ มาจนถึง4ทุ่มเลยนะคะ แล้วก็หวังว่าจะได้เจอพี่ๆทุกคนในคลาสของมิกด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมีข้อมูลนะคะในการ CF ใน outro ของ Live ด้วยเผื่อว่าใครที่อยากเห็นข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ไปแล้ว Good night บ๊ายบาย love you.